เรา ใจร้อนน่ะฝอยมันอาจจะไม่ฟูไง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำขนมนะคะที่ชื่อว่าข้าวเม่าทอดที่ทุกๆคนก็รู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่พอดีว่าเรานะคะได้ผ่านมาทางนี้ แล้วก็มีคุณยายแล้วก็พี่คนหนึ่งเขาแนะนำมานะคะว่ามีข้าวเม่าอร่อย เราก็เลยลองตามมากินกันดูนะคะ ร้านนี้ไม่มีชื่อนะคะ เป็นร้านเล็กๆจะอยู่ข้าง ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ นี่ คุณป้าจะขายแค่แพละ10 บาทเท่านั้นนะคะข้าวเม่าทอดนี่คุณป้าก็ ส่วนผสมทุกอย่างคุณป้าทอดให้ดูเลยนะคะ ที่ทางไปทางนี้จะอยู่บ้านฉางนะคะ จะอยู่แยกสำนักท้อนทางมาวัดสมบูรณ์นะคะ คุณป้าก็จะทอดทีละแพนะคะ เห็นไหมคะว่าคุณป้าก็ค่อนข้างใจเย็นมากนะคะ คนรอก็รอได้นะคะ เพราะอร่อยและถูกนะคะ ต่อด้วยแพที่2นะคะ คุณป้าก็ทอด เพราะเราวันนี้สั่งไป 2 แพค่ะ
เนี่ยมันจะฟูสวยเห็นปะ
แล้วก็ ทอดกล้วยทอดแล้วก็มันทอด
เราว่ามันต้อง
ชุดหนึ่งนะคะ กล้วยทอดก็อร่อยนะคะร้านนี้ก็จะมีกล้วยทอด
เนี่ยเห็นว่า เนี่ยเห็นว่ามันจะฟูสวยฝอยมัน
มันทอดเผือกทอด
อันนี้จะสวย
แล้วก็ไข่นกกระทาด้วยนะคะ กล้วยทอด ก็คือกล้วยแขกนั่นเองใช่ไหมคะที่ทุกๆคนเรียกกันนะคะ จะออกรสชาติหวานกรอบนะคะ นี่แพสวยงามมากค่ะ
เนี่ยมันจะสวย
นี่แพละ10 บาทเองนะคะ ป้าจะทำทีละวงเท่านั้นนะคะ ใส่ถุงให้ ถุงละ10 บาทค่ะ
พูดถึงว่า ถ้าเรา
คุณป้าใจเย็นค่ะ
ใจร้อนน่ะ
และใจดีมากนะคะ
ฝอยมันอาจจะไม่ฟูไง
ขายไม่แพงค่ะ
เห็นปะฝอยมันฟูแล้วอ่ะ
ถามว่าชื่อร้านอะไรนี่คงบอกไม่ได้นะคะ เพราะมีชื่อร้าน แต่ก็ติดถนนเลยอะค่ะ ขายข้างๆซอยเป็นซอยเข้าไป นี่ค่ะ ข้าวเม่าทอดค่ะ มีกล้วยทอด มันทอด เผือกทอด แล้วก็ไข่นกกระทานะคะ 10 บาทค่ะ แนะนำเลยนะคะ ใครที่อยู่บ้านฉางหรือมาระยองนะคะ ที่ผ่านมาทางเส้นนี้นะคะ มาชิมกับคุณป้าได้นะคะ มาอุดหนุนคุณป้าได้ คุณป้าใจดีน่ารักค่ะ เป็นกันเองด้วยนะคะ แล้วมีร้านก๋วยเตี๋ยวไก่อยู่ข้างหน้า ก๋วยเตี๋ยวไก่ก็อร่อยเด็ดเหมือนกันค่ะ นี่ขออนุญาตคุณป้าถ่ายแล้วนะคะ ในการถ่ายคลิปในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณคุณป้ามากนะคะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ